ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องโหลดแอปเป๋าตังเพื่อรับเงินดิจิทัลไหมนะครับ ล่าสุดทางนายกนะครับ คุณเศรษฐาเนี่ยได้ออกมาประกาศแล้วนะว่าจะมีการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งแอปเป๋าตังนี้นะครับ คือสำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวรอการประกาศว่าจะต้องลงทะเบียนหรือว่ายืนยันสิทธิ์นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือส่วนหนึ่งก็คือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้บางคนเนี่ยยังไม่มีแอปเป๋าตังเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไว้ได้เลยนะ ยืนยันตัวตนการใช้งานแอปเป๋าตังก่อนบนโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีอีกหนึ่งกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าใช้โทรศัพท์ไม่เก่ง หรือว่าไม่มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยจะทำอย่างไร เดี๋ยวตรงนี้รอรัฐบาลประกาศอีกทีว่าจะสามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ผ่านบัตรประชาชนได้หรือไม่ ในกรณีที่ไม่สะดวกใช้สมาร์ทโฟนนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีบัตรสวัสดิการและมีแอปเป๋าตังแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามันมีปัญหาในการใช้มือถือจริงๆ เดี๋ยวรอรัฐบาลประกาศอีกทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับอ่ะ อันนี้ขอถามพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีแอปเป๋าตังในมือถือแล้ว พิมพ์หมายเลขหนึ่งด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ไม่มีแอปเป๋าตังหรือไม่สะดวกใช้งาน พิมพ์หมายเลขสองได้เลยนะครับ สำหรับกลุ่มหมายเลขสองเนี่ย เดี๋ยวสตังจะไปตามข่าวให้ว่ารัฐบาลจะมีทางแก้ปัญหานี้อย่างไรละกันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ และเย็นนี้สตังไลฟ์สด สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ